ภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ เนี่ยครับ จริงๆอย่าง คิว อาร์ Code อะไรเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเพียงแต่ว่าถูก divert ถูกพัฒนา develop มาเรื่อยๆอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวภาพนี้น่าเป็นห้างที่ญี่ปุ่น แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่เคยเข้าไป consult กับทาง Big C เราก็เคยนำโปรเจกต์นี้มานั่งมานั่งพัฒนากันนะครับ ว่าว่าสร้างเป็น shelf ที่แบบว่าไม่ต้องวาง product จริงนะครับ ทุกอย่างใช้สแกน คิว อาร์ หมด แล้วก็ภาพด้านขวาที่สแกนเห็น เป็นกระดูกแล้วก็มองหาจุดบกพร่องในร่างกาย เรื่องนี้เนี่ยทาง วัฒนกรรมทางด้านการแพทย์ตอนนี้ไปแล้วนะครับ มีการ สามารถที่จะฉายเพื่อเห็นเซ็นเซอร์และคำนวณวิเคราะห์ตกเลือดของคนได้เยอะเลยนะครับ แต่ละอย่างนะครับแม้กระทั่งไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำการด้านการขนส่งโลจิสติกนะครับเดี๋ยวนี้สามารถที่แบบว่ามีมี demo แล้วครับว่าสั่งของแล้วก็สามารถส่งได้เลย แล้วก็อย่างมุมล่างด้านขวาที่มาจากหนังเรื่อง Minority นะครับ Minority เป็นหนังที่จริงหลายปีนะครับผมว่า เจ็ดแปด ปีแล้ว แต่เครื่องมือนี้มีแล้ว แล้วผมเคยเคยเห็นคุณมิ้นรู้สึกได้ได้ทดลองเล่นแล้วด้วยใช่ไหมอ่า ตัวนี้มีมีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้กลับมาที่ใกล้ตัวเราหน่อย คือผม อย่างที่เมื่อกี้คุณมิ้นว่า Facebook เนี่ยคุณมิ้นไปมาแล้ว แต่ผมไม่ได้ไปเขาไม่ให้ผมเข้า <laughs> แต่ผมได้ไปที่ Google กับ Microsoft มานะครับ มีมีช่วงหนึ่งที่เขาเชิญเราเข้าไปนะครับ เพื่อไป เสนอแนะนำว่าเขาเขามี develop ในเรื่องของพัฒนาการในในผลิตภัณฑ์เขายังไงบ้างนะครับ Workplace มันเปลี่ยนไปครับ นะครับ มันเกิดเรื่อง Sales Collaboration นะครับ คือทุกวันนี้มันมันไม่ได้เป็นการทำงานข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มันเกิดการสอดประสาน แล้วก็เกิดการมี networking ในการทำธุรกิจร่วมกันนะครับ เอ่อถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สมาคมการขายอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันที่ผมได้เคยเรียนคอร์สแรก ตอนนี้น่าจะมาถึงรุ่นสามรุ่นสี่แล้วก็มีการจับมือกัน มีการทำกิจกรรมร่วมกันเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น มีการผลักดันในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆ พรบวิชาชีพนะครับ นะ และอันเนี้ยคือคำโบราณมันมีมานานแล้วว่าเราเรา learning by doing ตลอด หมายความว่า เราก็ทำงานไป เราก็เรียนรู้ไปทำไป ไปรู้แล้วก็มาทำไปทำแล้วก็มารู้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันยังวนแต่มันกลับหัวมากขึ้น มันจะทำในเวลาเดียวกันเลย อย่างเช่นสมมติว่าวันนี้มีงานที่จะต้องตัดสินใจเกิดขึ้นในการทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ตัดสินใจทันทีจากข้อมูลเท่าที่มี มันจะเกิดการ search มันจะเกิดการค้นหาข้อมูลณ ณ เวลานั้นๆเลย เพื่อหา solution ที่ดีที่สุดในการตัดสินใจในการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ คือ จะบอกว่าไง ผมเองน่าจะเป็นตัวผมเองผมมองตัวตัวผมเป็นที่ตั้ง ผม ผมทำงานทุกที่อะครับ ผม คิดว่าออฟฟิศมันไม่ได้อยู่แค่ที่ออฟฟิศที่เราจดในนามบริษัทไว้อยู่ว่าที่ตั้งอยู่ที่นั่นทุกวันนี้ออฟฟิศมันเปลี่ยนเพราะว่าออนไลน์มันเป็นเครื่องมือช่วยนะครับทำให้เราทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ นะครับ แล้วก็พอมันทำได้ทุกที่ทุกคนก็ทำได้ มันก็เกิดการเชื่อมโยงสื่อสาร connect กัน ทั้งทุกที่และทุกเวลานะครับ แล้วอันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ซี อาร์ เอ็ม นะครับผมผมมองว่า บนความเป็นจริงของการตลาดวันนี้ครับ ใครที่สามารถ สร้างความสัมพันธ์ อันดีกับลูกค้าได้โดยตัวเราเองเนี่ยแสดงถึงความเป็นคนที่มีจุดยืนที่ชัดเจนที่ลูกค้าสัมผัสได้หมายถึงว่า inner ที่เรามีครับมันก็จะเกิด การเชื่อมโยงการบริหารจัดการแล้วก็เกิดความผูกพันกับผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ ต้องบอกว่ามีหลาย ๆ ประเด็นที่อย่างทั้งคุณพอและคุณมิ้นได้กล่าวแล้วนะครับแล้วก็มีอันนึงที่จริง ๆ แล้วมันก็ซ้ำกันแต่ผมก็ยังต้องผมก็ขอเน้นย้ำว่า Analytics เนี่ย มันเป็น ปัจจัยสำคัญเลยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่พยายามที่จะ วิเคราะห์แล้วก็ จัดการข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องและลึกซึ้งเนี่ยธุรกิจอาจจะพลาดได้เพราะว่าวันนี้เมื่อวันก่อนเห็นบทความเคยเขียนว่าชีวิตเราเหมือนเดินชีวิตเราตรงนี้เดินทางอยู่เหมือนอยู่บนบันไดเลื่อน แค่เราไม่เดินยืนอยู่กับที่ถ้าเรายืนอยู่บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนมันเลื่อนลงครับแค่เรายืนอยู่กับที่มันก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะนั้นเรายิ่งต้องวิ่งไปข้างหน้าให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับ engagement solution นะครับ ตรงไหนที่ซ้ำเนี่ยผมจะขอข้ามข้ามเลยนะครับอย่างเมื่อกี้ที่คุณเน้นได้กล่าวว่าคุณพรเนี่ยมีบอกให้เราเห็นถึง engagement เยอะมากเลยว่ามันมีอะไรบ้างแล้วมันมีบทบาทมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดที่ผมว่าต้องต้องให้ความสำคัญเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม เพราะว่า ลูกค้าทุกวันนี้ครับเขารู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่อง บางทีเขารู้จักเรามากกว่าเราอีกเหมือนเหมือนที่ Facebook ที่เมื่อกี้คุณมินพูดถึงว่า Facebook รู้จักตัวเราดีมากกว่าตัวเราอีกเพราะว่าบางทีเรายังจำไม่ได้ปีที่แล้วตัวเราทำอะไรอยู่แต่วันนี้ Facebook เขา reply กลับมาให้เราดูว่าวันนี้ ปีที่แล้วอ่ะคุณอยู่ตรงไหนคุณทำอะไรอยู่กับแฟนคนไหนคนปัจจุบันหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องลูกค้าไม่ใช่แค่เรื่องคุยเล่นแต่ว่าลูกค้าเองครับเขา search ครับเขาเขา เขาค้นเราไปถึงขั้นว่า อย่างผมบอกผมทำบริษัทดีมากเลย product ประสบความสำเร็จแต่เขาสามารถเข้าไปดูงบดุลเราไปดูเอ่อ background ของเราไปดูเสียงสะท้อนในสิ่งที่เราทำเอาไว้ในอดีตนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยที่ต้องระวังมากๆเลยครับว่าตัวนี้การจะทำธุรกิจไม่ใช่ว่าเออทำแบบ ทำทำไปเถอะเดี๋ยวพลาดก็แก้ไขใหม่นะครับพลาดแล้วข้อมูลมันไม่หายไปครับมันจะมันจะค้างให้เราเห็นเคยมีประสบการณ์เมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไป consult โครงการโครงการหนึ่ง ขึ้นเอ่อติด เอ่อหน้าอยู่ในข่าวสดแล้วก็ใน ประชาชาติเดี๋ยวผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าโดนทั้งลูกค้าทั้งคนที่ไม่พอใจไปรุมตำหนิต่อว่าอยู่เยอะมากๆแต่ว่าเออก็ยังมีบ้านยังมี product ที่ต้องผลักดันการขายเยอะขณะเดียวกันเวลาเราทำตลาดเราทำดีแค่ไหนเนี่ยลูกค้าก็กลับไป search search ก็เจอคนด่าพอเจอคนด่าก็กลัวก็ไม่ซื้อนะครับแล้วการที่เราจะไปคุยกับข่าวสดบอกว่าเออคุณช่วยไปลบโพสต์นี้หรือกระทู้นี้ทิ้งได้ไหมไม่ได้นะครับมันมันมีข้อกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับสื่อด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไปบอกให้เขาให้เขาลงหรือให้เขาลบยังไงได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการพัฒนาธุรกิจนะครับ แล้วก็อีกประเด็นก็คือเป็น multi channel campaign นะครับทุกวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเราอยากจะทำเอ่อแคมเปญอะไรขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วเราก็ direction อันนั้นทำออกไปอยู่ในรูปแบบแนวเดียวเลยมันต้องถูก คัดแยก classify ไปไปตามกลุ่มเป้าหมายในแต่ละกลุ่มนะครับเพราะอย่างยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าเป็นคอนโดเนี่ยคอนโดหนึ่งหนึ่งตึกเนี่ยนะครับไม่ได้ขายลูกค้าคนเดียวประเภทเดียวแบบเดียวนะครับจริงๆแล้วทุกคนก็พยายามจะหาเอ่อเขาเรียกว่า segment target แต่ segment เนี่ยมันไม่ได้มี seg เดียวเพราะคอนโดไม่ได้มีแบบเดียวราคาเดียว type เดียวชั้นเดียวห้องเดียวมันมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องเอ่อวาง รูปแบบให้มันสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่มนะครับ แล้วต้องเรียนว่า ผมเองเนี่ยเคยได้ยินคำเรื่องคำว่า crowdfunding เนี่ยมาประมาณ ปีเศษๆแต่เมื่อเร็วๆเนี่ยครับประมาณสักราวๆเดือนเนี่ยครับไม่รู้อีท่าไหนผมเปิดไปทางไหนก็เจอแต่คนพูดถึงเรื่องนี้คุยกับใครก็เจอแต่คนพูดถึงเรื่องนี้ หลายๆคนอย่างผมเองนะผมบอกว่าผมผมเองไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนที่ไฮเทคโนโลยีอะไรมากแล้วเข้าใจความเป็นไปของโลกสตาร์ทอัพทุกอย่างแต่ว่าผมก็พยายามที่จะเข้าไปค้นคว้าแล้วก็เรียนรู้แล้วผมก็เจออย่างหนึ่งว่า มีนักวิชาการ ท่านหนึ่งอธิบายความไว้ดีมากเลยว่าจริงๆแล้ว crowdfunding เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับสังคมไทยเลยนะครับแกยกตัวอย่างว่า ลองนึกถึงตอนที่เวลาเราจะ ทำทอดกฐิน นั่นก็คือการทำ crowdfunding ชนิดหนึ่งมันคือการระดมทรัพย์จากมวลชนมาเพื่อทำกิจการใดกิจการหนึ่งให้สำเร็จร่วมกันเพราะนั้นเนี่ยโมเดลนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็มีความเติบโตแล้วก็มีคนที่เห็นโอกาสแล้วก็มีหน่วยงานใหญ่ๆของภาครัฐเราเองเนี่ยก็เริ่มเข้าไปให้ความสนับสนุนแต่ว่ามันก็ยังมีติดข้อจำกัดในตัวบทกฎหมายหลายๆส่วนนะครับแต่เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็คงจะต้องมีวิธีการที่จะจัดเพื่อให้มันถูกพัฒนาได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ามันมี ทั้งผู้ประกอบการเองก็ดีทั้งหน่วยงานภาครัฐเองก็ดีเนี่ยมีการทำ เขาเรียกอะไรอะ เวิร์กช็อปร่วมกันเพื่อหา วิธีการในอนาคตนะครับ แล้วก็ถัดมาคือเรื่อง online storage ทุกวันนี้เราจะเริ่ม ได้ยินเรื่อง cloud storage เรื่องอะไรที่แบบ เอ๊ะ สมัยก่อนหน่วยงานจะต้องถ้าจะเก็บข้อมูลก็ต้องไปสร้างแบบเซิร์ฟเวอร์อะไรใหญ่โตมหาศาลใช้เงินลงทุนเยอะแยะ ใช้พื้นที่ต้องติดแอร์ด้วยไม่งั้นเครื่องก็จะพัง แต่ปัจจุบันเนี้ยด้วยเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไป วันถ้าผมจำไม่ผิดวันนี้ผมไปที่ Microsoft เขาบอกว่า เอ่อ Cloud Storage เขาที่สิงคโปร์เนี่ยเท่ากับสนามฟุตบอลสามสนาม เพื่อเก็บข้อมูลหลากหลายนะครับ ก็เขาทำได้ครับ นี้วกกลับย้อนกลับมาเรื่องเกี่ยวกับ ออนไลน์ที่มันมีอิทธิพลต่อทางทางด้านธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ของเรานะครับ ผมก็เก็บข้อมูลมาจากเอ่อ developer รายใหญ่ ๆ นะครับ ว่ามีใครทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วมีมีคนทำเยอะกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ยกยกแค่เคสแบบว่าหลาย ๆ หลายอัน มีอันนึงที่ผมชอบแสนสิริเขาเคย launch โปรเจกต์อันนึงขึ้นมาเขาเรียกว่าเออผมจำชื่อเล่นไม่ได้นะเขาเขาคล้ายๆ barter trade นะครับ คือใครมีสินค้าหรือมีของใช้อะไรเนี่ยในสังคมของแสนสิริคลับเขาเองเนี่ย มันมีการเอามาแชร์กันเอามาคุยกันว่าจะ trade กันยังไงจะเอาอะไรแลกอะไรนะครับ ผมว่ามันก็เป็น gimmick idea ที่ดีครับ มันก็สร้างเอ่อความความสัมพันธ์ที่ดีในในสังคมของของกลุ่มของที่เป็นลูกบ้านแสนสิรินะครับนะครับ ก็ ผมขออนุญาตข้ามไปนะครับ เดี๋ยวกลัวเวลาจะไม่อำนวยนะครับ อันนี้ก็คือจากทางรองประธานกรรมการบริหารปรึกษาท่านได้ให้ข่าวนะครับว่า ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสื่อออนไลน์ช่วยสร้างยอดขายบริษัทถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็คาดว่าทั้งปีนะครับ อันนี้ของปีที่แล้วนะครับจะสูงกว่า สามพันแปดร้อย ล้านบาท แต่ว่าบทสรุปของทั้งปีที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องตามดูข่าว เพราะว่ามันเพิ่งจะพ้นปีมา แล้วก็มี report ออกมาทีหลังนะครับ แล้วสิ่งที่ทาง Property Perfect ออกมาพูดแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับ YouTube นะครับ ซึ่งก็ น่าจะชัดเจนมากขึ้นในความเข้าใจของคนนะครับ ว่าบนโลกใบนี้ตอนนี้เนี่ย คือที่ผ่านมามันมีถูก นำสื่อในเรื่องของการใช้ข้อความใช้ภาพ แล้วปัจจุบันจะพัฒนาไปเรื่องของการใช้ใช้ในเรื่องของวิดีโอเรื่องคลิป แต่ถามว่าแล้วทำไมมันถึงลำดับมาแบบนี้ เนื่องจากว่าความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลของอะไรที่มันเป็น multi เป็นภาพเคลื่อนไหวครับ มันจะเป็นจะต้องใช้การประมวลผลใช้พื้นที่มาก แล้วในอดีตเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยข้อจำกัดต่างๆ ก็ถูกลดทอนไปด้วยเครื่องมือทางเทคโนโลยีทำให้มันเกิดการโหลดแล้วก็เปิดดูคลิปสมัยนี้แบบดูกันแบบ real time ไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดเลยนะครับ ไม่ว่า สี่จี สามจี ยังไง นอกจากว่าเออคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่มันอับสัญญาณจริงๆก็อาจจะมีผลบ้างนะครับ แล้วก็มาถึงภาคทางด้าน อนันดานะครับเขาบอกว่า กลยุทธ์หลักออนไลน์ปีนี้เขามุ่งเน้นการเข้าถึงกับลูกค้านะครับตั้งแต่เรื่องของการโปรโมทผ่านออนไลน์นะครับ แล้วก็ สร้างการรับรู้กับโครงการใหม่ๆนะครับแล้วเขาตัวนี้เขาก็จับเหมือนอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงนะว่าต้องมาดู Analytics กันเยอะแล้วก็ดูในเรื่องเกี่ยวกับจำนวนคนที่ลงทะเบียนว่ามันมีการเติบโตยังไงคือของ ที่พัฒนามาเนี่ยถ้าคนไม่สนใจคนดูแล้วก็เปิดผ่านเนี่ยถ้าคนลงทะเบียนมันมันทำให้เห็นว่าเขามี attention กับ ผลิตภัณฑ์หรือโครงการหรือหรือ ในเนื้อหานั้นๆนะครับ อีกประเด็นหนึ่งผมอยากจะเรียนก็คือว่า ผมไม่คิดว่าแค่เฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับผมคิดว่าธุรกิจ ทุกหน่วยครับเขาเขา ก็พยายามที่จะ ทำในเรื่องของ Database ให้ดีที่สุดนะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่าในส่วนของตัว ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะมีคลังข้อมูลมีศูนย์ข้อมูลอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางที่นี่นะครับ ทางแอเรียครับก็มีข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่มีการ จัด สำรวจลงพื้นที่จริงแล้วก็นำมาเผยแพร่อยู่บนออนไลน์คือบนเว็บไซต์แล้วก็สื่ออื่นๆด้วยนะครับ และอย่างบางทีมีบทความหรืออะไรที่ดีๆนะครับท่านก็จะเอามาแบ่งปันหรือข้อมูลจากทางต่างประเทศนะครับ อีกด้านนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การนำไปพูดคุยในเรื่องของเว็บบอร์ดต่างๆนะครับว่า บนออนไลน์เนี่ยบนสินค้าทางด้าน property เนี่ยจะซื้อที่ไหนดีที่ไหนเป็นยังไงมีการคุยกันถึงขั้นว่าซื้อแล้วมีปัญหาหรือชอบหรือไม่ชอบยังไงจะแก้ไขยังไงนะครับก็มีการพูดคุยกันอยู่เยอะนะครับหรือแม้กระทั่งการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆว่า โทษนะครับติด การประชาประชาสัมพันธ์ข่าวสารบน บริษัทใหญ่ๆเลยนะครับว่าเขาจะมีนโยบายในการพัฒนาธุรกิจไปยังไงไปในทิศทางไหนไปในเรื่องอะไรก็ล้วนแล้วแต่ใช้ช่องทางทางด้านออนไลน์เนี่ยเป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์เป็นหลักเลยนะครับณปัจจุบัน นะครับอย่าง ซี พี ก็บอกเลยว่าปีนี้จะทำอะไรบ้างสิงห์เอสเตทซึ่งก็เป็น developer รายใหม่แต่มา top form เลยนะครับก็ต้องจับตาดูนะครับปีนี้เนี่ยคงจะต้องมีอะไรให้เห็นแบบอีกมากมายเลยนะครับ นี่ครับอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับบทความหรือบทสัมภาษณ์หรือข่าวสารการที่ มีความเคลื่อนไหวต่างๆในแวดวงอสังหาอันนี้ผมดึงมาแค่เฉพาะในเว็บนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่า เมื่อเมื่อสักครู่คุณเมนพูดถึงเรื่อง ไลน์ นะครับทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเองเนี่ยกับเพื่อนๆพี่ๆที่ ใช้ ไลน์ กันหรือว่าสร้างกลุ่ม ไลน์ ขึ้นมานะครับเราเราเรียนรู้แล้วเราก็แบ่งปันข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของธุรกิจเนี่ยอย่างมากเลยนะครับแล้วทำให้เราคือเหมือนกับว่าพอเราสื่อสารกันง่ายเราสามารถที่จะ ทำให้ เราปรับตัวกันได้ทันนะครับเราก็จะใช้ ไลน์ เนี่ยไวนะครับในการส่งข้อมูลข่าวสารถึงกันนะครับ แต่ ไม่มีอะไรบนโลกใบนี้มันมีด้านเดียวครับอาจารย์นะครับผมผมเลยเรียกว่ามันมันจะมันเป็นเทพก็ได้มันเป็นมารก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่เราเลือกใช้แล้วก็เราวางตัวตนของเราไว้ยังไงถ้าเกิดเราทำทุกอย่างด้วยสุจริตด้วยความตั้งใจจริงแล้วเรานำสื่อไปอยู่บนโลกออนไลน์ว่าเราทำธุรกิจแบบไหนซึ่งถ้ามันเป็นอย่างที่เรานำนำสื่อเราก็จะได้ ความสนใจ และการตอบรับที่ดีแต่ถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยการเรียนรู้และการเข้าใจ ของผู้บริโภคหรือตลาดเป้าหมายของเราเนี่ยเขาก็จะบอกต่อกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ เอ่อบอกยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมันมีทั้งบวกทั้งลบอะครับ นะครับ แล้วก็อย่างที่มี ข้อมูลตรงกลางบอกว่ามอนิเตอร์สื่อออนไลน์ของผู้ประกอบการก็คงเข้มขึ้นเพราะเพียงหนึ่งกระทู้หรือความเห็นในแง่ลบเนี่ยมันจะกระจายเร็วครับเพราะเรื่องอะไรที่มันไม่ดีครับคนก็จะ บอกต่อกันเยอะไม่ใช่ไม่ใช่คนบอกเป็นคนไม่ดีนะครับแต่เป็นเพราะว่าคนที่บอกต่อก็เพราะว่าเป็นห่วงไม่อยากให้คนที่คนที่เราห่วงเนี่ยต้องไปเจอปัญหาที่เขาได้รับทราบมานะครับ มาถึงตรงที่ผมเรียกมันว่าเทคนิคการใช้ online marketing กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อันนี้ต้องเรียนว่า เป็นจากความคิดของผมนะครับผมผมอาจจะไม่ไม่กล้าบอกว่านี้มันเป็นหลักวิชาการนะครับแต่ว่าเป็นความคิดจากประสบการณ์ครับ ผมยังยืนยันว่า ไม่ว่าออนไลน์จะพัฒนาไปถึงไหนยังไงก็แล้วแต่แต่ผมก็ยังเชื่อว่าการใช้ออนไลน์ต้องควบคู่กับ offline media หรือ offline activity ทั้งหมดนะครับอย่างเมื่อกี้ตอนช่วงเบรกผมนั่งคุยกันนะครับผมบอกว่ามันเหมือนว่าเวลาเราไปตกปลาเวลาเราอยากจะจับปลาที่มันอยู่ไกลๆเยอะๆเราใช้แหออนไลน์ก็จะเป็นเหมือนแหที่เราเหวี่ยงออกไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยใกล้ๆเรือเราเนี่ยครับก็มีปลาอยู่เต็มเลยแล้วจริงๆแล้วจะเยอะกว่าที่อยู่ไกลด้วยซ้ำไปแล้วก็ ต้องไม่มองข้ามเพราะนั้นเนี่ยออฟไลน์บน on location เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ fence banner ที่ตั้ง site ด้านหน้าโครงการก็ดีหรือแม้ทั้งการทำสื่อลงพื้นที่การทำกิจกรรมกับพื้นที่เพราะพฤติกรรมคนไทยในการตัดสินใจเลือกซื้อที่อยู่อาศัยครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยข้ามข้ามพื้นที่จะคุ้นเคยแล้วก็จะคุ้นชินอยู่กับพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยเป็นเดิมเป็นหลักเพราะนั้นจากประสบการณ์ที่ผม ได้ทำโครงการของตัวเองหรือว่าไป consult โครงการอื่นเนี่ยผมผมพูดได้ว่า ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับที่เป็นลูกค้าหลักที่ซื้อที่อยู่อาศัยที่อยู่บนพื้นที่ ที่ตั้งโครงการก็คือเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนสมมติว่าเราทำโครงการอยู่บางนา น้อยครับจะมีคนที่บางประกอบข้ามมาแล้วมาซื้อบางนายังไงผมว่าประมาณครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับแต่ต้องอยู่ on location อาจจะรัศมีห่างกันมากน้อยแค่ไหนก็สุดแท้แต่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าเกิดจะข้ามต้องมีปัจจัยซึ่งปัจจัยก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาบ้างการย้ายที่ทำงานบ้างนะครับนะครับแล้วก็ต้องมี การทำงานควบคู่กับ ซี ไอ เหมือนที่กล่าวไปแล้วสักครู่นะครับว่ามันไม่สามารถคือวันนี้เราบอกไปใช้ออนไลน์แล้วก็ทำสื่อออนไลน์เป็นเพื่อในเชิงการขายทำหน้าโฆษณาเดียวเนี่ยผมว่ามันอันนั้นน่ะมันจะทำให้ไม่น่าจะสำเร็จนะครับอันที่สามคือต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายแล้วด้วยอย่างเมื่อสักครู่คุณมิ้นบอกนะคนใช้ออนไลน์เวลาช่วงที่ใช้เยอะที่สุดกี่โมงแต่ถ้าเราบอกเราไป ซื้อสื่อในช่วงเวลา เก้าโมงเช้า สิบเอ็ดโมงก็คงยังไม่ได้เจอกลุ่มเป้าหมายเราหรืออาจจะเจอน้อยลงนะครับเราก็ต้องใช้อย่างถูกจังหวะนะครับเข้ากับแผนธุรกิจไม่ใช่คือมันต้องสอดคล้องกันทั้งหมดไม่ใช่แผนเราเนี่ยจะ launch หนักๆกันเดือนเมษาแต่ว่าเราไปทุ่มออนไลน์ในเดือนมกรามันก็ไม่สัมพันธ์กันนะครับและที่สำคัญก็คือว่าต้องทำให้สัมฤทธิ์ผลในด้านการขายแต่ไม่เน้นเพื่อการขายนะครับคำว่าสัมฤทธิ์ผลในเรื่องการขายหมายความว่าผลยอดขายต้องออกมาดีแต่ไม่ใช่ เน้นว่าทั้งหมดที่ต้องทุ่มงบประมาณไปเพื่อทำสื่อในเรื่องโฆษณาเพื่อการขายเท่านั้นเพราะลูกค้าที่ซื้อไม่ได้ซื้อเพราะโฆษณานะครับ เวลางวดเข้ามาแล้วผมตอนนี้เนี่ยผมอยากจะกลับมาเรื่องว่า มันมีหลักคิดอันหนึ่งที่เขาฮิตกันในหมู่สตาร์ทอัพนะครับว่า เอ็ม โอ ที คือ Mobile of Things นะครับทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นทุกอย่าง มันจะรวมสรรพสิ่งที่เราต้องใช้ข้อมูลต่างๆทั้งความสนใจนะครับจะอยู่ในมือถือของเรานะครับ นะครับ แล้วก็มันมีผลงานวิจัยหลายชิ้นนะครับแต่สรุปมาได้ว่า ลูกค้าที่พึงพอใจ นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแนะนำบอกต่อกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจเนี่ยกลับมีแนวโน้มบอกต่อที่น่ากลัวแล้วก็จะพูดต่อเนื่องนานกว่าบ่อยกว่านะครับอันเนี้ยคือผมอยากจะดึงงานวิจัยที่เขาสรุปผลอันเนี้ยมาแบ่งปันว่า ผม อยากจะให้ทุกคนแบบว่ามีความระมัดระวังนะครับถ้าเกิดพัฒนาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือพัฒนาเกี่ยวกับธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันไหนซ้ำขออนุญาตข้ามนะครับเพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว นะครับ ก็ขอยกบทความของผอ.ส่งเสริมอุตสาหกรรมมานะครับท่านบอกว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาส่งเสริมระบบการตลาดให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการนะครับโดยที่มี รองรับการติดต่อเพิ่มขึ้นกับลูกค้าถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีความท้าทายของผู้ประกอบการในปัจจุบันคือการกลั่นกรองข้อมูลเชิงลึกเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการตลาดมากขึ้นนะครับ คิดว่าพอจะได้สักขอสักห้านาทีครับอาจารย์ครับเบียดเวลาอาจารย์นิดนึงนะครับจะจบละมันจะมีเอ่อสิบ skill สำคัญนะครับสำหรับที่จะใช้ในเรื่องของดิจิทัลสำหรับคนที่ทำเรื่องการตลาดดิจิทัลนะครับ อันที่หนึ่งคือว่าต้องเล่าเรื่องเป็นนะครับ น่าสนใจน่าติดตามนะครับ อันที่สองก็คือว่าเป็นเรื่องของการใช้ WordPress เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อเพื่อสร้าง asset ในเรื่องของดิจิทัลนะครับ อันที่สามก็คือว่าต้องเป็นคนที่เป็น editing ของการถ่ายภาพที่คุณมิ้นนี่ก็เป็นอาจารย์สอนถ่ายรูปมาก่อนนะครับมีหน้าทำออนไลน์เก่งมาก นะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ รู้จัก coding พื้นฐาน ผมเองไม่รู้อะไรเลยครับ ตอนทำเว็บนี่ก็โอ้โหใช้มาสารพัดก็ได้รับคำแนะนำจากทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนนะครับ ว่าเออต้องรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำ email marketing นะครับ ต้องใช้ประโยชน์ เพราะว่ายังไงอีเมลก็ยังเป็นเครื่องมือหลักที่คนก็ยังเข้าไปในใช้ในการสื่อสารอยู่นะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ แล้วก็ AdWords อย่างที่คุณมิ้นได้แนะนำไปแล้วนะครับ ว่าการทำ traffic ผ่านการตลาดด้วยด้วย Search Engine อย่าง Google เนี่ยครับก็ยังเป็นเครื่องมือหลักอยู่ดีนะครับหนีไม่พ้น แล้วก็มี Facebook นะครับที่ตอนนี้เปลี่ยนมามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของแคมเปญด้วยนะครับ ว่าจะไปทาง Google หรือ Facebook นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการสร้าง social community นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นคือผมเรียนนี้ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยคำว่า community โดยเฉพาะสังคมที่เกี่ยวกับธุรกิจเนี่ย มันจะเป็นต้องมีนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมผมทำธุรกิจมาวันนี้ได้เนี่ยก็ไม่ได้ทำเองเป็นหมดทุกอย่าง ต้องมีเพื่อนดีๆ มีเพื่อนเก่งๆครับ ต้องมีสังคม ต้องมีตัวช่วย บางเรื่องใครเพื่อนเราคนไหนเชี่ยวชาญเรื่องไหนเราให้เขาช่วยทำตรงนั้น เราเชี่ยวชาญเรื่องไหนเพื่อนเราให้เราช่วยทำตรงนี้ มันก็เกิดธุรกิจที่มัน สอดประสานกัน แล้วก็เป็น network ที่มีประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ นะครับ แล้วก็ เอส อี โอ เนี่ยถึงแม้ว่า มันมีคนที่ ทำธุรกิจด้านนี้ แล้วก็มีคนที่ against เรื่อง เอส อี โอ เนี่ย ผมว่ามันมีทั้งบวกและลบนะครับมันจริงแล้วหลายๆคนอาจจะกลัวถ้าคนที่เข้าใจอยู่ แล้วก็บอกว่ามันเป็นไปได้ยาก แต่ยังไงซะมันก็ยังต้องถือเป็นเครื่องมือหลักในการที่เราจะ พัฒนาธุรกิจมันก็ยังต้องมองเรื่อง เอส อี โอ เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็เรื่อง conversion rate นะครับ อันเนี้ยจะสอดคล้องกับที่เมื่อกี้คุณมิ้นเปิดสไลด์ให้ดูนะครับ ว่า pipeline ของการทำให้เกิด lead จนกระทั่งมาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยมันมียังไงบ้างนะครับ ก็ ขออภัยนะครับ ก็ผมเองก็พยายามรวบรัดตัดความแล้วก็อาจจะข้ามข้ามไปเยอะ เพราะว่าด้วยเวลาที่มีอยู่ แล้วก็ไม่อยากจะให้มันเกินเวลาจากที่นัดหมายกันไว้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณคุณอภิชาตินะครับก็อภิชาติก็ย้ำเรื่องของ ความสำคัญของ การตลาดการขายแบบออนไลน์นะซึ่งมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือโลกทั้งโลกในเวลานี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น digital economy เป็นยุคที่ที่นะทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนที่เร็วมาก เร็วแบบฉับพลันทันทีทั่วโลกเข้าถึงเหมือนกันหมดเลย แล้วเข้าถึงเมื่อก่อนเนี่ยยังผ่านทีวีมั่งผ่านหนังสือพิมพ์มั่งนะครับทีนี้มัน มันเข้ามาอยู่ที่บนมือถือหมดเลย on hand หมดเลย เพราะฉะนั้นนี่บอกว่า everything นะ on mobile นะครับมันมัน มันชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะก็ ผมคิดว่าเวลาตามกำหนดนะ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะฮะบังเอิญเห็นเรามีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ยังอยู่ไหมครับ อ๋ออ่ะก็ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านมามาร่วมฟังด้วยนะครับดรวิชิตปลั่งศรีสกุลนะครับท่านเคยเป็นสสมาก่อนนะท่านให้เกียรติมาฟังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนเชิญท่านนะครับช่วยแสดงทัศนะความเห็นนะครับเกี่ยวกับ digital economy เกี่ยวกับ real estate marketing ผ่านออนไลน์ระบบออนไลน์เนี่ยนะครับนะฮะเชิญท่านครับสักประมาณสักห้านาทีนะครับเชิญครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ